ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กพิเศษทำหน้าที่ได้อย่างดียิ่งที่สุโขทัยนะ <laughs> จะบอกให้
รุ่งอรุณแห่งความสุข
สุโขทัย
สุโขทัยลือเลืองนับว่าเป็นเมืองยิ่งใหญ่
แต่สุขใดๆจะไม่เทียบเท่า
สุขภาพดี
สปสช.จับมือมั่นกับอบจ.สุโขทัยเติมเงินกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพให้แก่ผู้สูงอายุผู้พิการและเด็กพิเศษเต็มที่จนมีกำลังเอาไปช่วยบุคคลเหล่านี้ทั้งจังหวัด
ปัจจัยของความสำเร็จอยู่ที่ทีมงาน หัวใจของความสำเร็จอยู่ที่ความทุ่มเทของบุคลากรทางการแพทย์ สปช.เนี่ยเป็นแค่ติ่งเล็กๆ เราสนับสนุนงบประมาณไม่มีความหมายอะไรเลยถ้าไม่มีบุคลากรที่มุ่งมั่นทุ่มเท
เงินพร้อมคนพร้อมกายอุปกรณ์พร้อมสนับสนุนครบทุกอำเภอ
ศูนย์ยืมคืนอุปกรณ์มีเฉพาะโรงพยาบาลศูนย์ผมมองเห็นความสำคัญเลยให้ทุกโรงพยาบาลในจังหวัดสุโขทัยตั้งศูนย์ยืมแล้วเราสนับสนุนกองทุนฟื้นฟูเข้าไปตอนนี้ครบทุกอำเภอแล้วครับ
ขณะที่สุโขทัยก็เป็นบ้านของรมต.สาธารณสุขนายกอบจ.ก็เป็นพี่ภรรยาของรมต.สาธารณสุข
จังหวัดสุโขทัยมีผู้ป่วยกลุ่มนี้เยอะสุโขทัยเข้าสู่สังคมสูงอายุประชาชนส่วนใหญ่ขาดแคลน
จากที่เตชีทำอะไรไม่ค่อยได้ทำอะไรไม่ได้เลยพอคุณหมอให้ตรงนี้มาค่อยๆพัฒนาเหมือนมันดีขึ้นนะคะ
เรื่องนี้กิ่งว่ายอด
เอกว่าเยี่ยม ยอดเยี่ยม
สรุปให้ดีๆอย่างนี้ว่าถ้าทุกอย่างพร้อมทุกอย่างดีประชาชีก็ happy กันไปขอรับ
ขอให้สุโขทัยจงเจริญจงเจริญ สุโขทัยสุขหัวใจเมื่อได้มาเยือน มาแล้วช่างมากมีเพื่อนได้มาเยือนเมืองสุโขทัย โอ้บ้านเมืองนี้เคยเป็นธานีอันยิ่งใหญ่ เมืองหลวงแรกของไทยเคยยิ่งใหญ่เมื่อครั้งก่อนมา
ข่าวดีๆกับพี่คำรณไม่ว่าจะยากดีมีจนไทยทุกคนจะต้องมีกายใจและสุขภาพที่ดีโรงพยาบาลศรีสังวรอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยนะ
หัวใจเมื่อได้มาเยือน มาแล้วช่างมากมีเพื่อนได้มาเยือนเมืองสุโขทัย
<laughs> จะบอกให้
โอ้บ้านเมืองนี้เคยเป็นธานีอันยิ่งใหญ่เมืองหลวงแรกของไทยเคยยิ่งใหญ่เมื่อ